การที่เราตั้งใจรักษาเบญจศีลย่อมได้อานิสงส์สามประการคือ หนึ่ง เป็นผู้ที่มีอายุยืนนาน สอง มีโภคทรัพย์สมบัติมาก สาม มีปัญญาคมกล้า อีกทั้งยังได้บรรลุคุณวิเศษอย่างอื่นด้วย ได้แก่ปฏิสัมภิทาญาณสี่ วิโมกข์แปด อภิญญาหก เหตุและผลของการรักษาศีล บางท่านอาจจะสงสัยว่า ศีลทำให้มีปัญญาคมกล้าได้อย่างไร ประการแรกก็ต้องเข้าใจในวิบากกรรมของการพูดเท็จ แล้วก็การดื่มน้ำเมาเสียก่อน การพูดเท็จจะทำให้เป็นคนที่หลงลืมอะไรได้ง่ายๆ เพราะความจำไม่ดี เนื่องจากหลอกผู้อื่นบ่อยๆ ส่วนการดื่มน้ำเมาจะทำให้ขาดสติ ความจำเลอะเลือน และอาจถึงขั้นความจำเสื่อมได้ เมื่อเรารักษาศีลสองข้อนี้ได้อย่างดีแล้ว ก็ไม่ต้องถูกตัดรอนด้วยวิบากกรรมดังกล่าว ทำให้เรามีโอกาสเรียนรู้อะไรได้โดยง่าย แล้วก็เป็นผู้ที่มีความจำดี มีสติปัญญามั่นคง อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่จดจำมาดีแล้ว กลับไปให้เป็นปัญญาที่เฉียบคมยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ฐานแห่งปัญญานั้นมาจากการสั่งสมความรู้ที่เป็นเยี่ยมนั่นเอง การรักษาศีลห้าหรือเบญจศีลให้ครบบริบูรณ์ นับว่าเป็นเรื่องทำได้ยากแล้ว แต่การรักษาศีลให้ครบบริบูรณ์ได้นานๆ ยากยิ่งกว่า เพราะต้องใช้กำลังใจสูงส่ง วิธีหนึ่งที่จะทำให้รักษาเบญจศีลได้นานๆ ก็คือ ต้องมีเบญจธรรมหรือกัลยาณธรรมห้าประการ เกื้อกูลควบคู่ไปด้วยกันกับเบญจศีล อันได้แก่ เมตตากรุณา สัมมาอาชีวะ กามสังวร สัจจะ และสติสัมปชัญญะ หลักเบญจศีลที่คู่กับเบญจธรรม หรือศีลห้าคู่กับธรรมห้าก็จะมีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่หนึ่งคือเว้นจากการฆ่า ก็จะคู่กับธรรมข้อที่หนึ่งคือเมตตากรุณา ศีลข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์ คู่กับธรรมข้อที่สองคือสัมมาอาชีวะ ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ก็จะคู่กับธรรมข้อที่สามคือกามสังวร ศีลข้อที่สี่เว้นจากการพูดไม่จริง ก็จะคู่กับธรรมข้อที่สี่คือสัจจะ ศีลข้อที่ห้าเว้นจากการดื่มน้ำเมา ก็จะคู่กับธรรมข้อที่ห้าคือสติสัมปชัญญะ หลักเบญจธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับศีลนั้นน่ะขยายความได้ดังนี้ หนึ่ง เมตตากรุณา ความรักปรารถนาดีให้ผู้อื่นได้รับความสุข และก็สงสาร ลงมือช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นะเรียกว่าความเมตตากรุณา ข้อที่สอง สัมมาอาชีวะ ก็คือการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ ถูกทั้งกฎหมายและก็ถูกทั้งศีลธรรม เว้นจากอาชีพที่แม้อาจจะถูกกฎหมายแต่ผิดศีลธรรม เช่น เว้นจากมิจฉาวนิชาห้า ได้แก่ ค้าสัตว์นำไปให้เขาฆ่า ค้ามนุษย์ ค้าอาวุธ ค้ายาพิษ ค้าสุรา หรือเว้นจากการฉ้อโกงทุจริต คอร์รัปชัน เพื่อดึงผลประโยชน์เข้ามาสู่ตนเองเป็นต้น สาม กามสังวร ก็คือการสำรวมในกาม ระมัดระวังควบคุมใจตนเอง ไม่ให้หลงไหลหมกมุ่นในกามคุณ ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส มากเกินไป จนนำไปสู่การผิดธรรม หรือเกินความพอดี กลายเป็นความมักมากในกาม ไม่รู้จักพอในที่สุด ข้อสี่ สัจจะ มีอัธยาศัยซื่อสัตย์จริงใจ ไม่มีอคติลำเอียง พูดจริงทำจริง ไม่ทอดทิ้งท้อถอย หากยังไม่บรรลุเป้าหมาย ตั้งใจจริงในการทำความดีแล้วก็ละบาปอกุศล ข้อห้า สติสัมปชัญญะ มีสติสัมปชัญญะเป็นที่พึ่งของใจ สติคือระลึกก่อนจะคิดจะพูดจะทำ สัมปชัญญะคือรู้ตัวขณะกำลังคิด ขณะกำลังพูดและขณะกำลังทำ สติระลึกถึงสิ่งที่ถูกที่ควรก่อนเสมอ คอยยั้งความคิดให้รอบคอบ คอยห้ามเหนี่ยวรั้งไม่ให้คิดผิดพูดผิดทำผิด สัมปชัญญะคือรู้ตัวหรือพร้อมตื่นตัวอยู่เสมอในขณะที่เรากำลังพูดหรือกำลังทำ เป็นการช่วยประคองอีกชั้นหนึ่งจากสติ เพื่อให้การพูดทำดำเนินไปอย่างถูกต้องที่สุด ทั้งนี้สติสัมปชัญญะจะใช้การได้ดีก็ต้องหมั่นฝึกฝนจิตใจด้วยสมาธิ ในบางเรื่องอาจไม่จัดเข้าในศีลก็จริง แต่ถือเป็นการผิดธรรมได้ เช่น อบายมุข การพนัน แม้จะไม่ได้จัดว่าผิดศีล แต่เป็นการผิดธรรมในข้อสองก็คือสัมมาอาชีวะ เพราะการพนันเป็นอาชีพที่อยู่ในวงจรบาป ซึ่งทำให้เกิดเวรต่อกัน เสียทรัพย์หมดเนื้อหมดตัว ไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำ ถูกข้อหานินทา ไม่มีใครกล้าคบหาสมาคมด้วย หรือแม้ไม่มีน้ำใจจะช่วยมดที่กำลังจะจมน้ำ ก็ไม่ถือว่าผิดศีล แต่ขาดธรรมคือเมตตากรุณา เมื่อไม่มีเมตตากรุณา ใจก็จะหยาบขึ้นเรื่อยๆ พอหยาบมากๆเข้า ใจก็จะยินดีในการเบียดเบียน แล้วก็จะพาไปให้ผิดศีลข้อปาณาติบาต ฆ่ากันได้ในที่สุดเช่นกัน จึงสรุปง่ายๆว่าเบญจศีลคือข้อห้ามหรือให้ละเว้น เบญจธรรมคือข้อที่พึงปฏิบัติ ศีลบริสุทธิ์หยุดนิ่งได้เร็ว เบญจธรรมห้าประการนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน จึงไม่ควรดูเบาที่จะละเลยปฏิบัติ เพราะว่าเอื้อต่อการรักษาศีลห้าเป็นอย่างมาก และก็ทำให้รักษาศีลห้าได้นานมั่นคงยิ่งขึ้นอีกด้วย และจะก่อให้เกิดผลสูงสุดคือการเป็นผู้ปฏิบัติสะดวกได้มรรคผลนิพพานอย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์